เดี๋ยวนี้ครับเราจะมาทดสอบนะครับ Wireless Charge นะครับของ Power Bank ครับ Vmex นะครับที่เขาว่าชาร์จไว สิบห้า วัตต์นะครับ ว่ามันจะไวแค่ไหนนะครับนะฮะตอนนี้ iPhone ผมนะฮะอ่า แบตเหลืออยู่นะครับ อาจจะไม่ชัดนะฮะผมบอกกันแล้วกันนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบเก้า อ่า เก้าโมงห้าสิบ นะ เดี๋ยวสัก สัก อ่า สิบโมงครึ่งนะมาดูครับว่าจะชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ วางเลย ปึ๊บ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งนะฮะ เลยมานิดหน่อยนะครับ อ่า ตอนนี้แบตขึ้นไปนะครับ ทั้งหมด นะครับ อ่า ไม่ชัด มันไม่ชัดนะ เพราะกล้องวันนี้มันโฟกัสยากนะครับ อ่า อ่านให้ครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครจำได้นะครับว่าตอนแรกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ นะ ชั่วโมงหนึ่งนะ เกือบเกือบชั่วโมงนะครับ ได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่แหละครับ คือความไวของนะครับ Wireless Charge นะครับ ของ Vmex Power Bank ครับผม